เป็นโอกาสวาสนาครั้งใหญ่ที่ไม่อาจมาอีกแล้วก็ได้ ท่านตื่นเต้นหรือเปล่า ถ้าหากมันสำเร็จแล้วล่ะก็ บางทีอาจจะได้รับโชคลาภวาสนาชนิดมั่งคั่งจนไม่กล้าฝันเลยด้วย บางทีอาจจะได้อะไรที่มากกว่ากำไรเสียด้วยซ้ำ แม่นางโม่ช่วยเข้าประเด็นทีเถอะ พี่ฮัน ขอโทษด้วย ข้าจำเป็นต้องรีบกลับไปฝึกฝน ฝึกฝนอะไรกันล่ะ นี่น่ะเป็นวาสนาครั้งใหญ่เชียวนะ ช่วยฟังที่พูดก่อนสิ พี่ฮัน เขาไปไหนแล้วล่ะ ผู้หญิงคนนี้คงไม่คิดจะไล่ตามมาหรอกใช่ไหม เมื่อครู่เจ้าเห็นหรือเปล่า ชายผู้บำเพ็ญคนนั้นที่เดินผ่านไปน่ะ เอ๊ะ ข้าก็เห็นอยู่ น่าเสียดายนะ ที่ไม่ได้ถามว่าศิษย์คนนั้นอยู่ที่เขาไหน รู้สึกว่าเขาจะหล่อกว่าพี่โม่เมื่อการแข่งขันไฟในปีนั้นเสียอีก ใช่ไหมล่ะ ข้าว่าแล้วเจ้าต้องคิดแบบนั้นเหมือนกัน เทียบกับฝ่ายในเลยอย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะ ฝึกฝนจนไม่ได้สนใจเรื่องสำคัญสำคัญอะไรไปเลย หากเป็นแบบนี้อาจารย์ไม่มีทางปล่อยข้าไว้แน่ ศิษย์หานเจียวขอเข้าพบท่านอาจารย์ เข้ามาสิ ข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้าอยู่พอดี ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง ศิษย์มัวแต่สนใจการฝึกฝนเลยละเลยด้านการแข่งขันของศิษย์ฝ่ายในไป ไม่ต้องตำหนิตัวเอง หลังจากนี้ยังมีโอกาสอีกเยอะ แต่ว่านี่เจ้าฝึกฝน ไงยังอยู่แค่ขั้นสร้างรากฐานขั้นที่3อยู่ล่ะ เจ้าล้อเล่นอยู่หรือเปล่า ในฐานะอาจารย์แล้วข้ารู้ว่าเจ้าน่าจะไม่หยุดแค่นี้สิ ท่านอาจารย์ ข้าทำให้ท่านขำเสียแล้ว แท้จริงแล้วศิษย์ยามนี้อยู่ขั้นสร้างรากฐานระดับ9 แต่ข้าแค่คิดจะปกปิดพลังบ่มเพาะให้ต่ำลงเท่านั้น ศิษย์น้อง นี่เจ้าฝึกฝนรวดเร็วฟ้าทะลวงได้ยังไง หากทุกคนในยอดเขาอี้โหยวฝึกฝนหนักอย่างเจ้าแล้วล่ะก็ ป่านนี้เขาอี้โหยวก็คงกลายเป็นยอดเขาที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วแน่ๆ
แจ้งเตือน ท่านฝึกฝนอย่างเงียบๆและสำเร็จการฝึกฝนอย่างดี ส่งผลให้ได้รับการยอมรับจากเซียนชี่เสวียนสำเร็จ ได้รับรางวัลเป็นวิชาท่าร่างลับหนึ่งวิชา ยินดีด้วยท่านได้รับวิชาย่างก้าวดวงตา7ขั้น
สุดยอดเลย เกือบลืมไปแล้วว่ามีรางวัลอยู่ด้วย ก็ไม่ใช่อะไรหรอกขอรับ ศิษย์ก็แค่ชื่นชอบในการฝึกเท่านั้นเอง เอ๊ะ เพิ่งรู้ว่ามีคนมาคารวะด้วยแฮะ
อะไรกัน
ท่านอาจารย์เหตุใดถึงมีใบไม้ร่วงที่โถงภายในกันล่ะ เท่าเทียน
หานเจียว
พวกเจ้าสองคนก่อนหน้านั้นเคยรู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นเหรอ ยิ่งกว่ารู้อีก
ยิ่งกว่ารู้อีก
หานเจียว นี่คือศิษย์ที่มาใหม่ มาเพื่อกราบไหว้เขาอี้โหยวเป็นศิษย์นะ เจ้าสามารถเรียกเขาว่าศิษย์น้องเทียก็ได้นะ ตัวข้าไม่กล้าเรียกแบบนั้นเลยแฮะ
หานเจียว เจ้าหนูอย่างเจ้า เหตุใดถึงได้กลายเป็นศิษย์ฝ่ายในกัน เป็นไปไม่ได้ ก่อนหน้านั้นเขาแทบไม่มีรากวิญญาณเลยนี่ แถมด้วยการทดสอบก็ไม่น่าจะหลอกคนได้ แต่ว่าเขาเพียงระยะเวลาสั้นๆ 20 กว่าปี ข้าใช้อะไรหลายๆอย่างหนักมากกว่าจะเป็นขั้นสร้างรากฐาน แต่นี่เขาถึงระดับ9แล้ว ด้วยคุณสมบัติแบบนี้ ถ้าหากก่อนหน้านั้นข้าได้พบเขาก็คงดี ไม่แน่ว่าข้า
ศิษย์น้องเทีย เหตุใดถึงได้ทำสีหน้าแบบนั้นกันล่ะ ศิษย์น้องฮานถือว่าเป็นอัจฉริยะของยอดเขาของเรา ไม่อนุญาตให้เจ้าคิดอะไรหยาบคายกับเขาเด็ดขาด
ศิษย์พี่หญิงสั่งสอนมาแบบนี้ ดูท่าสิ่งที่ข้าคิดมาก็ราวกับภาพมายาเสียเหลือเกิน
เอาล่ะ พูดถึงเรื่องหลักเลยละกัน หานเจียว ในเมื่อเจ้าชื่นชอบการฝึกฝนขนาดนี้ อาจารย์ก็ได้เตรียมภารกิจอย่างหนึ่งเอาไว้ให้เจ้า นั่นก็คืออารักขาแดนหมื่นปีศาจของสำนักอี้ฉิงของเรา
แดนหมื่นปีศาจ ฟังดูแล้วเหมือนจะยอดเยี่ยม แต่ก็มันน่าจะอันตรายนะ
ที่นั่นน่ะเป็นสถานที่บ่มเพาะสัตว์อสูรของนิกายอี้ฉิง ให้ข้าไปกับศิษย์น้องฮานทีเถอะท่านอาจารย์ ไม่ได้ที่แห่งนั้นอันตรายมาก และมักจะมีพวกอสูรปีศาจบ้าคลั่งบางตัวหลุดออกมาจากแดนกักขัง มีบางครั้งที่ศิษย์ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมด้วยเช่นกัน ทางที่ดีอย่าพาศิษย์ภาระแบบนี้ไปด้วยดีกว่า อีกอย่างที่แห่งนั้นมีพลังวิญญาณบริสุทธิ์และหนาแน่นเหมาะที่จะให้เจ้าได้ฝึกฝน แต่แค่มันเสี่ยงอันตรายไปบ้าง หากระวังหน่อยก็คงไม่เป็นอะไร
กะไม่ให้โอกาสข้าได้ปฏิเสธบ้างเลยเหรอ ภารกิจที่ดูไม่ใช่แค่เลี้ยงสัตว์ทั่วไป หรือให้ปกป้องอะไรแบบนี้ เหมือนให้ข้าไปเป็นเหยื่อพวกมันเลยสินะ ศิษย์รับฟังคำสั่งของท่านอาจารย์
ดี เอาล่ะ เจ้ารีบไปเก็บของเถอะ อีกเดี๋ยวจะมีคนพาเจ้าไปยังแดนหมื่นปีศาจเอง ศิษย์น้องรอข้าก่อน ข้าเองก็จะช่วยเจ้าเก็บของด้วยเช่นกัน เจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหานเจียวอย่างนั้นสินะ แต่อดีตนั้นช่างเถอะ นับตั้งแต่วันนี้ไป หลังจากนี้เจ้าจะเป็นศิษย์น้องเขาแล้ว ตราบใดที่เจ้ารักษาความสัมพันธ์กับเขาไว้ดีๆ แล้วก็ หากไม่ใช่เรื่องบาดหมางอะไร ทุกอย่างก็แก้ไขได้เช่นกัน สิ่งที่ข้าพอรู้มาเกี่ยวกับตัวเขา เขาเองก็ไม่ใช่คนที่จะมาเล่นงานอะไรกับเจ้าทั่วๆไปหรอกนะ เจ้าสบายใจเถอะ หลังจากนี้หานเจียวจะกลายเป็นศิษย์สืบทอดของเขาอี้โหยว
ฮะ ศิษย์สืบทอด
เด็กคนนี้เหมาะสมกับมันแล้วล่ะ